สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมดรบุญยงจันแสงหัวหน้าพรรคประชาไทย วันนี้พรรคประชาไทยเรามี เรื่องประชาสัมพันธ์ให้แจ้งข่าวกับสมาชิกพรรคประชาไทยและก็พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้ในภายในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแห่งการที่พรรคการเมืองทุกพรรคก็จะต้องมีการ ประชุมสามัญประจำปี ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแทบทุกพรรคนะครับวันนี้พรรคประชาไทยก็มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกพรรคพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าพรรคประชาไทยเรามีกำหนดการที่จะประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเราหวังว่าในการประชุมครั้งนี้คงจะผ่านราบรื่นไปด้วยดีและก็เรามีไฮไลท์ที่สำคัญนะครับว่าเรามีการในวาระในเรื่องของการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรค ประชาไทยเพิ่มเติม ซึ่งก็จะมีอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากหลายพรรคการเมืองนะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เข้าสู่ อุดมการณ์ร่วมกับพรรคประชาไทยในการที่จะขับเคลื่อนพรรคประชาไทยให้เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์และเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนเป็นพรรคที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปที่จะถึงในโอกาสต่อไปนี้ก็หวังว่าไฮไลท์ในการประชุมครั้งนี้คงจะมีสิ่งดีๆเข้ามาก็ฝากพี่น้องประชาชนครับเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาไทยด้วยนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ในนามสื่อมวลชนครับได้มีโอกาสมาร่วมประชุมนะครับท่านหัวหน้าพรรค ประชาไทยดรบุญยงจันทร์แสงครับ
ขอบพระคุณสำหรับวันนี้ กับผมดรบุญยงจันแสงในนามของหัวหน้าพรรคประชาไทย รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมเสวนาวิชาการ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดในเรื่องหัวข้อพรรคการเมืองสร้างชาติ เราเป็นพรรคการเมืองหนึ่งที่จดทะเบียนตาม ประกาศในทะเบียนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เราก็หวังว่าพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองจะเป็นสถาบันที่เข้มแข็งในอนาคต ที่จะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ย พรรคการเมืองมีส่วนหัวใจสำคัญในการที่จะเป็นให้สร้างชาติ ให้เข้มแข็งได้อย่างไรนโยบายคือหัวใจหลักของพี่น้องประชาชนที่พรรคการเมืองจะนำเสนอสู่พี่น้องประชาชน ฉะนั้นแล้วพรรคการเมืองทุกพรรคมีความสำคัญ ในนามของพรรคประชาไทยเราเป็นพรรคการเมืองหนึ่งที่หวังว่า พี่น้องประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นพรรคการเมืองเป็นสถาบันพรรคการเมืองในอนาคตต่อไปและจะนำนโยบายดีๆมาสู่พี่น้องประชาชนหวังว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งอาจจะอีกยาวไกลก็แล้วแต่แต่พรรคประชาไทยขอฝากให้กับพี่น้องประชาชนด้วยช่วยกันพิจารณาให้เป็นสถาบันการเมืองและเป็นพรรคที่จะช่วยพี่น้องประชาชนในการสร้างชาติให้เข้มแข็งต่อไปในอนาคตในวันนี้ขอฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับพรรคประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชนขอบคุณครับพี่น้องครับ
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน แสงสีทองส่องนภาฟ้าวันใหม่ ปลิวสวัยประชาไทยสร้างสุขสันต์ จากรากหญ้าสู่รากแก้วที่